ข้อนี้ถามว่านิทานคำกลอนเรื่องพระอภัยมณีเป็นผลงานชิ้นเอกของพระสุนทรโวหาร แล้วก็ให้คำว่าผู้มา ข้อความข้างต้นควรใส่เครื่องหมายวรรคตอนใดให้พวกเราคิดก่อน อุ้ย กอไก่นะคะลิขิตแล้วก็ไปยันใหญ่ ขอไข่อัญประกาศแล้วก็นคลิขิต คอควายอัญประกาศแล้วก็ไปยันใหญ่ งองูนะคะลิขิตแล้วก็ไปยันน้อย เอาข้อไหนดี เราจะเห็นคำว่าผู้ใช่ไหม เราจะเห็นคำว่าผู้เนาะ ผู้น่าจะต้องมีวงเล็บเนาะว่าเป็นพระสุนทรโวหาร เป็นชื่อเต็มเนาะชื่อยศของท่าน แล้วก็มาเป็นผู้ชื่อเล่นนะคะ ก็ต้องมีวงเล็บ วงเล็บเครื่องหมายอะไรล่ะ ก็นะคะลิขิตเหมือนแบบที่เราเคยพูดนะคะลิขิตเปิดนะคะลิขิตปิดก็คือวงเล็บเปิดวงเล็บปิดนั่นแหละนะคะลิขิต แล้วนะคะลิขิตมันมีอยู่ข้อเดียวด้วยนะ ใช่ไหม ใช่ <laughs> แล้วข้างหน้าควรใส่อัญประกาศตรงไหนอัญประกาศคืออะไร เวลาจะจำมันจะมีอัญประกาศกับสัญญประกาศใช่ไหม อัญประกาศเนี่ยจะเป็นเครื่องหมาย เป็นแบบลูกน้ำเดี๋ยวแบบทำเครื่องหมายให้นะข้างบนนะคะ อัญประกาศก็คือเป็นเครื่องหมายที่เอาไว้ค่อมคำพูดนะ ส่วนสัญญประกาศเอาไว้จำคู่กันนะคะ สัญญประกาศจะเป็นเส้นขีดเส้นใต้ข้อความที่ให้ความสำคัญนะคะ ก็เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นข้อความที่เน้นความสำคัญเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นควรอยู่ตรงนิทานคำกลอนเรื่องพระอภัยมณี ตรงเรื่องพระอภัยมณีเนี่ย ตรงเนี้ยเน้นข้อความสำคัญได้ใส่อัญประกาศ แล้วก็ค่อยไปใส่วงเล็บตรงคำว่าผู้ ข้อนี้ก็เลยตอบข้อขอไข่นั่นเองนะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าใครตอบขอไข่บ้าง